รีวิวการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับผมก็อยู่ที่ถนนเทพารักษ์นะครับผมก็จะเป็นสถานีศรีเทพาครับ เมื่อถึงสถานีครับก็เดินขึ้นไปเลยครับผมเมื่อขึ้นบันไดเลื่อนนะครับก็จะเดินเข้าไปตามทางเรื่อยๆนะครับเดินไปจนถึงจุดตรวจครับบัตรที่ผมใช้เดินทางนะครับก็จะเป็นบัตรเครดิตที่มี contactless นะครับก็จะเป็นรูปคลื่นแบบนี้ครับส่วนถ้าใครไม่มีนะครับสามารถติดต่อที่ช่องขายตั๋วได้เลยครับเมื่อเราได้ตั๋วจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับเราก็ไปช่องตรงนู้นได้เลยครับแตะเพื่อสอดเข้าไปนะครับผมส่วนสำหรับใครนะครับที่ใช้บัตรเครดิตนะครับก็จะต้องมาแตะตรงนี้นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะดูปลายทางที่เราไปนะครับส่วนผมจะไปลาดพร้าวนะครับก็จะต้องขึ้นด้านนี้นะครับผมส่วนใครที่จะไปสำโรงนะครับจะต้องขึ้นด้านนู้นนะครับให้เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับให้เราจับราวบันไดทุกครั้งนะครับที่ขึ้นบันไดเลื่อนนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับเขาก็จะมีลิฟต์บริการให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับเขาจะมีแผนที่ให้เราดูนะครับผมสถานีต่างๆนะครับสามารถดูข้อมูลได้จากตรงนี้ได้เลยครับบนชานชาลานะครับก็จะมีกำหนดเวลาบอกด้วยนะครับว่ารถจะมาประมาณกี่นาทีครับไม่นานนะครับรถก็มาแล้วนะครับมองเห็นไกลๆเลยครับผมจากนั้นนะครับเราก็เดินทางไปสู่ลาดพร้าวได้เลยครับก็ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีโดยประมาณนะครับก็นั่งชมวิวไปเพลินๆนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับก็ถึงลาดพร้าวแล้วครับให้เรานะครับลงมาที่ทางออกนะครับส่วนใครที่มีบัตรนะครับก็สามารถแตะบัตรตรงนั้นได้เลยนะครับส่วนผมนะครับจะต้องเอาบัตรนะครับมาแตะตรงที่ทางออกนะครับแตะตรงจุดสีแดงนะครับแต่ให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นการเดินทางครับ